นี่คือสีหน้าของเด็กน้อย ที่กินอิ่มแล้ว เตรียมตัวจะอืออือแล้ว เออ โอ้ทำไมมันต้องมีขั้นตอนใช่ไหมคะ โอ้ หนูอิ่มมากเลยค่ะ อิ่มมากเลย โอ้โห เตรียมตัวทำอะไรนะอันน่ะ โอ้ โอ้เสียงอะไรอะ มีเสียงตดพุดด้วย โอ้ ฟังดีๆนะท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหม เด็กตั้งใจ บักจู โอ้โห มารัวๆเลย ยังไม่เสร็จภารกิจ คิวยังขมวดอยู่อ่า สบายตัวจังเลยค่ะ เสร็จภารกิจแล้วค่ะ อืม อะโอเค โอเค บายบายนะทุกคนเอออันนี้จะบายตัวแล้วค่ะ ฮายโย